ขั้นตอนในการขึ้นชิ้นงาน 3 มิติ ชิ้นงานนี้นะครับ ผมจะขึ้นด้วย plane right ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับทำการสเก็ตแล้วก็กำหนดขนาดนะครับให้กับชิ้นงาน 10 ตรงนี้ก็ 10 นะครับ ฐาน 40 ความสูงนะครับคือ 60 หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ extrude ชิ้นงานตัวนี้ออกมา ซึ่งการ extrude นะครับผม จะเลือกแบบ mix plane นะครับ คือออก 2 ด้านเพื่อที่จะทำคีบให้กับตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ กำหนดให้มัน extrude ออกมานะครับ 50 หลังจากนั้นนะครับผมก็จะ sketch plane นี้นะครับ แล้วก็เลือก normal to หลังจากนั้นผมก็จะ convert เส้น นะครับ กดโอเค sketch plane right ครับ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ สี่เหลี่ยมให้มัน หลังจากนั้นนะครับก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้ 15 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ 30 ตรงนี้นะครับคือ 10 นี่คือ 7.5 ตรงนี้นะครับคือ 5 ต่อมานะครับ ตรงนี้คือ สูงเท่ากับ 15 นะครับ ผมก็จะให้ความสัมพันธ์เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ โดยให้มันมีขนาดเท่ากัน คลิกโอเคนะครับ จากนั้นผมจะทำการ extrude cut เลือกนะครับชิ้นงาน ครับ extrude cut แบบไหน ก็กดโอเค ครับ มันก็จะทำการตัดชิ้นงานไป หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ คลิกที่ plane right คลิกขวาแล้วก็กดโชว์นะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีนึงกด sketch ไปที่ normal to นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ sketch plane นี้นะครับ ผมจะ สร้างเส้นนะครับให้มัน ตรงนี้นะครับ 5 จากนั้นนะครับผมก็จะใช้คำสั่ง lift นะครับในการสเก็ตให้มัน โดยมีความหนาเท่ากับ 10 นะครับ ก็โอเคแล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ตัวโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว